กาญจนบุรี ตำรวจชุดเฉพาะกิจ วิสามัญไอ้หน่อง ลูกน้องคนสนิทกำนันนก ดับคาโรงงานธูปร้าง จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเฉพาะกิจ นำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว รักษาราชการแทน ผบก.ทล.สืบทราบว่า นายธนัญชัย หรือหน่อง หมั่นมาก อายุ สี่สิบห้า ปี ลูกน้องคนสนิทของกำนันนก ที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืน ยิงสารวัตรตำรวจทางหลวงจนเสียชีวิต และบาดเจ็บ หลบหนีมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่โรงงานธูปร้าง หลังวนอุทยานพระแท่นดงรัง หมู่ หก ตำบลอุโลกสี่หมื่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเฉพาะกิจกว่า ยี่สิบ นาย ลงตรวจสอบสถานที่ดังกล่าว จากการตรวจสอบพบรถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดเรนเจอร์ สี่ประตูสีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จอดอยู่ภายในโรงงานธูปร้าง ลักษณะจอดนอนรถกระจกลงมา เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะจึงได้เรียกให้คนที่อยู่ในรถลงมา ซึ่งคนที่เดินลงมาปรากฏว่าเป็นนายหน่อง สวมเสื้อยืดสีดำ กางเกงยีน โดยถืออาวุธลงมาด้วย ก่อนเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่จำนวนสองนัด กระสุนถูกประตูรถ ยี่ห้อเทอร่า ฝั่งคนขับรถเป็นรู จากนั้นตำรวจจึงได้ยิงสวนกลับไป จนส่งผลทำให้นายหน่องเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ส่วนสภาพศพ พบว่านายหน่องถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกซ้าย หน้าอกขวา ลำคอ ข้างขวากระสุนทะลุด้านซ้าย มือด้านขวาพบอาวุธก๊อกขนาด เก้า มม ตกอยู่ หลังเกิดเหตุ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบตร พลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน พร้อมด้วยมูลนิธิขุนรัตนาวุธ แพทย์เวรจากโรงพยาบาลมการักษ์ อัยการ เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ หลังจากการวิสามัญนายธนัญชัย หรือหน่อง หมั่นมาก อายุ สี่สิบห้า ปี ลูกน้องคนสนิทของกำนันนก ส่วนความคืบหน้าทางคดี ผู้สื่อข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน